อีกหนึ่งคำถามที่เยาวชนร่วมตรวจสอบก็คือการตัดสินใจไม่ลาออกของนายมานิต นพอมรบดีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขแถมยังขอลาพักร้อนอีกสามสิบวันนะคะถึงแม้ว่าผลของการตรวจสอบคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องการทุจริตโครงการ Thai เข้มแข็งของกระทรวงสาธารณสุขจะระบุว่านายมานิตจะต้องมีส่วนรับผิดชอบ เยาวชนตั้งคำถามถึงจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยต้นสังกัดของนายมานิตด้วยค่ะถึงจริยธรรมทางการเมืองติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
แม้ท่าทีล่าสุดจะประกาศขอลาพักราชการ สามสิบ วัน อ้างว่าเพื่อเปิดทางให้กระบวนการตรวจสอบได้ทำงานโดยปราศจากการแทรกแซงแต่นี่ก็ไม่ใช่การแสดงความรับผิดชอบที่เพียงพอในความเห็นของเยาวชนบางส่วนซึ่งติดตามกรณีข้อกล่าวหาทุจริตโครงการ Thai เข้มแข็งกระทรวงสาธารณสุขของนายมานิต นพอมรบดี
ก็มองว่าก็เป็นนักการเมืองแบบเก่าครับผลประโยชน์แบบเก่าแล้วก็ไม่มีอะไรใหม่ นะครับเป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะครับประชาชนก็คงเบื่อไปด้วยว่าก็ยังมีคนอย่างนี้อยู่นะครับประเทศชาติมันก็เลยอาจจะไม่พัฒนาได้ดีเท่าที่ควรนะครับเมื่อมีนักการเมืองแบบนี้อยู่อีกมาก ก็สะท้อนให้เห็นด้วยว่าประชาชนที่เลือกเขาเข้ามาเนี่ยก็ ก็อาจจะไม่ได้อยากให้ประเทศชาติเจริญหรือเปล่าก็ต้องถามกัน นะครับก็ส่งผลแก่คะแนนเสียงของท่านในอนาคต
กฎเหล็กเก้าข้อเป็นแนวทางที่นายกรัฐมนตรีเคยประกาศไว้ให้คณะรัฐมนตรีทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แต่ดูจะสวนทางกับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่ออกมาสนับสนุนให้นายมานิตซึ่งเป็นสมาชิกของพรรคกอดเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อไปโดยเฉพาะข้อที่สองที่ให้รัฐมนตรีทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตในข้อ แปด ระบุไว้ว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องพร้อมรับการตรวจสอบทั้งในเชิงนโยบายหรือเรื่องอื่นๆและขอให้ชี้แจงโดยใช้เหตุผลไม่นำรัฐบาลหรือตัวเองเข้าไปตอบโต้หรือทะเลาะ หรืออย่างในข้อ เก้า ที่ระบุให้รัฐมนตรีทุกคนต้องมีความรับผิดชอบทางการเมืองสูงกว่าความรับผิดชอบทางกฎหมายแต่พรรคภูมิใจไทยกลับสนับสนุนให้นายมานิตอยู่ในตำแหน่งจนกว่าจะมีผลการสอบจากปปช.ออกมาแตกต่างจากนายวิทยาแก้วภารไดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
อ่าน รายงานทั้งหมดจากสื่อมวลชนตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ก็โดยสรุปเป็นที่
ที่แสดงความรับผิดชอบลาออกโดยไม่รอผลการพิสูจน์
สรุปของคณะกรรมการว่า
ทุกวันนี้ถามจริงเถอะครับบังคับใช้ได้จริงหรือเปล่าบังคับใช้ข้อไหนได้บ้างที่ไม่ใช่พรรคร่วม คือคนในพรรคเนี่ยโอเคคุณอภิสิทธิ์อาจจะคุมได้แต่คนนอกพรรคล่ะอย่างกรณีนี้ชัดเจนเลยตัวเองเป็นรัฐมนตรีแม้จะเป็นรัฐมนตรีช่วยก็เถอะอาจจะไม่ใช่ number one แต่ว่าคุณมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลความโปร่งใสในโครงการจริงไหมฮะ ถ้าใช่ก็ต้องตอบคำถามมาว่าเมื่อมันเกิดกรณีน่าสงสัยว่ามันจะมีการทุจริตไม่ต้องมานั่งรอบอกว่ามันยังไม่ได้จ่ายเงิน ถือว่าไม่ทุจริตอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ
ตั้งแต่สมัยเรื่องปลากระป๋องเน่าแล้วนะครับตอนนั้นรัฐมนตรีก็ลาออกนะครับในส่วนตอนนี้คุณวิทยาเนี่ยก็รู้สึกผมรู้สึกว่าคือไม่ว่าท่านจะโกงจริงหรือไม่โกงจริงหรือให้คนอื่นไปโกงเนี่ยท่านก็ได้ใจนะครับเป็นเกียรติเป็นความสง่านะครับก็คนละมาตรฐานกับอีกพรรคหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งก็มัวแต่ประชุมพรรคกันอยู่นั่นแหละแล้วก็ยังมีทีท่าว่าจะยื้อต่อไป ถ้าประชาธิปัตย์ยังปล่อยไว้ก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลโดนมองในทางไม่ดีมากขึ้น
แม้รณรงค์จะเรียนจบด้านกฎหมายแต่เขาก็เห็นความสำคัญของหลักธรรมาภิบาลไม่น้อยไปกว่าหลักกฎหมายกรณีการถูกกล่าวหาว่าทุจริตของนายมานิตรวมถึงข้อสงสัยมากมายต่อความโปร่งใสของโครงการที่พรรคภูมิใจไทยเป็นผู้เสนอจึงทำให้รณรงค์ผิดหวังกับจิตสำนึกในการทำงานของพรรคภูมิใจไทย
พรรคนี้เป็นพรรคที่ผมไม่เห็นธรรมาภิบาลเลยสักกับเรื่องเดียวตั้งแต่คุณโสพล สารัม จนกระทั่ง มาถึงล่าสุดเนี่ย คุณมานิตเนี่ย ผมไม่เห็นเลยนะสำหรับพรรคนี้แล้วก็อยากรู้มากว่าพรรคคุณตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร ประชานิยมสังคมเป็นสุขของคุณเนี่ยคือแบบนี้หรือเปล่า
การที่นายมานิตยอมรับว่ามีการนัดพบกับบริษัทผู้ประกอบการรถพยาบาลที่ห้องอาหารไดนาสตี้โรงแรมเซ็นทาราลาดพร้าวจริงเยาวชนกลุ่มนี้ก็มองว่าเพียงพอแล้วที่นายมานิตจะต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ซึ่งผมคิดว่า ในการเปิดสมัยประชุมสภาที่จะถึงใน
ขณะเดียวกันเด็กเหล่านี้ก็หวังจะเห็นนายกรัฐมนตรีควบคุมพรรคร่วมรัฐบาลให้เป็นเอกภาพตามกฎเหล็กที่ตั้งไว้ให้ได้เพื่อพิสูจน์ว่าฉายานายกหลักลอยไม่เป็นความจริงวรรักษ์อิสรางกุลณอยุธยา
ช่วงอีกไม่กี่วันนะครับก็คง
TV Thai รายงาน
เป็นอีกหนึ่ง